โธ่เอ้ย ระวังหน่อยสิปักฤตี ฮะ เขาคือพระที่ ทำให้เจ้าถ่อมาตักน้ำถึงที่นี่ใช่ไหมล่ะฮะ อืม แต่ปักฤตี ดูสภาพเจ้าหลังตกหลุมรักพระนั่นสิ
เขาไม่ใช่พระธรรมดา เขาชื่อว่าอานนท์
ปักฤตีอานนท์ของเจ้ามาแล้ว
ข้าขอบิณฑบาตน้ำหน่อยได้ไหม
อ๋อได้สิ
หืมเป็นอะไรเจ้าหยุดทำไมเหรอ
ข้าเป็นคนต้อยต่ำ น้ำที่ข้าสัมผัสมันไม่บริสุทธิ์
ข้าขอน้ำจากเจ้าไม่ได้ขอวรรณะหรือชนชั้น พระอย่างเราต่อต้านการแบ่งวรรณะ สักยมุนีพุทธะเชื่อแต่ความเป็นมนุษย์และความเมตตาเท่านั้น
มันเป็นไปได้เหรอ
เส้นทางของสักยมุนีเรียบง่าย ไม่มีวัดไม่มีรูปปั้น สมองและปัญญาคือวัดของเรา เราเห็นเพียงความเมตตา
ถามจริงเจ้าจะยืนจ้องเขาเฉยๆหรือว่าชวนเขาคุย
คุยเรื่องอะไรล่ะ
โธ่เอ้ยง่ายๆเลยก็ชวนเขากินข้าวเที่ยงสิ ไป
พระคุณเจ้า ถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องวรรณะแล้วก็ เชิญไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านข้าได้ไหม
ได้สิ วันนี้ข้าจะรับทานที่บ้านของเจ้า
อืม นี่ถั่ว
อืม
ท่านจะไปแล้วเหรอ
ใช่
เออ ท่านพูดถึงแต่การละบาป แล้วเรื่องเกี่ยวกับความรักล่ะ
ทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงถึงกัน ธรรมชาติอยู่ของมันดีๆแต่มนุษย์ทำให้แตกต่าง ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจทุกดวง มืดบอดลง
ข้าดูออกนะ ว่าเจ้าน่ะตกหลุมรักพระรูปนั้นใช่ไหม
แม่ แม่ห่วงเรื่องข้าจะมีคู่ครองใช่ไหม ตอนนี้ข้าเลือกได้แล้ว ข้าจะแต่งงานกับอานนท์
เจ้าจะบ้าได้ยังไงกัน เขาเป็นพระนะ เขาละทิ้งความสุขทางโลกแล้ว
แล้วไงล่ะ เขาจะกลับมาโลกนี้แน่
ไม่มีทางซะหรอก
ต้องมีทางสิถ้าเราต้องการ มันย่อมมีทาง ท่านรู้เวทมนต์คาถานี่นะ งั้นท่านก็เสกให้เขา กลายเป็นของข้าสิ ถ้าท่านทำไม่ได้ ข้าขอตายดีกว่า
อย่างนี้ดี เจ้าเนี่ยนะ พูดอะไรนะ ก็ได้ เอาอย่างนี้ วันพรุ่งนี้ เชิญเข้ามากินมื้อเที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะ ข้าจะเสกคาถาใส่เมล็ดข้าว เจ้าเอาข้าวไปทำอาหาร แล้วก็ให้เขากิน จากนั้น เขาจะต้อง ทำตามข้าบอก แล้วก็คอยดู พระของพุทธะ จะเป็นของเจ้า ตลอดไปแน่ ข้าจะเสกคาถาในเมล็ดข้าว เจ้าเอาข้าวไปทำอาหารแล้วให้เขากิน พระของพุทธะ จะเป็นของเจ้าตลอดไป
ถั่วรสชาติดีใช่ไหม ท่านกินอีกสิ
สารีบุตร วันนี้อานนท์ไปบ้านของปรากฤตีเพื่อกินมื้อเที่ยง เขากลับมาหรือยัง
ยังเลยพุทธะ เดี๋ยวข้าจะไปดูเอง
รับไว้ ตอนนี้เจ้าจะได้แต่งงานกับเขา และเขาก็จะ กลับคืนสู่ทางโลก เร็วเข้าเถอะ แต่งกับเขาตอนที่เวทมนต์ยังออกฤทธิ์อยู่ จะชักช้าไม่ได้
แม่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม
ในสังคมของเราการแต่งงานแบบคันธวาเกิดตามประสงค์ของฝ่ายหญิง เจ้าไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วเหรอ
ข้าหลงไหลในความรักของอานนท์ และข้ารักเขาแค่คนเดียว คนเดียวเท่านั้น ข้าพร้อมจะแต่งงาน กับท่านจากหัวใจ ท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้ายอมรับท่านเป็นสามี เราจะแต่งงานตามแบบคันธวาและครองคู่กันตลอดไป
สุขเพียงชั่วคราว จะปล้นทรัพย์สมบัติของเราไป ทรัพย์สมบัติของเรา นั่นก็คือความสงบและสมาธิ หากเรา ถูกล่อลวงด้วยความสุขแบบนั้นเพียงครั้งเดียว มันจะยึดแน่นอยู่ในใจเรา เราจะโหยหาทั้งสุขและก็ทุกข์ วนเวียนอยู่ในใจแบบนั้นไปตลอด
จะทำยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น
เจ้าจงกำหนด ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้าอย่างช้าๆเติมความสงบให้ตัวเอง จากนั้น ค่อยๆหายใจออกช้าๆอย่างสงบเยือกเย็น
พวกเขาอาศัยความไร้เดียงสาของอานนท์ และพยายามจะหลอกลวงเขา
พระฤดี เจ้ารักอานนท์มากใช่ไหม
ยิ่งกว่าชีวิตของข้า
บอกสิอานนท์พิเศษยังไง ถึงทำให้เจ้าหลงรักได้
ทุกอย่างเลย ดวงตาของเขา จมูกของเขา ริมฝีปาก ท่าเดินการพูดจาทุกอย่างเลย ข้ารักทุกอย่างของเขา
อานนท์รูปงามและมีคุณสมบัติ หลายอย่างที่ทุกคนต้องชื่นชม แต่ว่าเจ้าเน่ะ มองเห็นหัวใจของเขาไหม เจ้ารู้ไหม ว่าตัวอานนท์นั้นรักอะไรมากที่สุด
ไม่ใช่ข้า
นั่นแหละที่เจ้าเข้าใจผิด อานนท์เองก็รักเจ้าด้วย แต่นิยามความรักของเขา ต่างจากความรักที่เจ้าคิด อานนท์เป็นอิสระ เป็นปัจเจก ความรักของเขานั้นลึกซึ้งนะ เขามีความรักให้กับมนุษย์ทุกคน และเขาอยากเห็นมนุษย์ทุกคนนั้น เดินบนเส้นทางแห่งความรัก ความรักไม่ทำให้เขาต้องการหรือโศกเศร้า เหมือนที่ความรักทำให้เจ้าเป็น ถ้าเจ้ารักอานนท์จริง เจ้าจะเข้าใจ เจ้าจะไม่คิดขัดขวาง เส้นทางความรักของเขาอย่างเด็ดขาด แต่เจ้านั้น จะช่วยส่งเขาให้ไปได้ไกลที่สุด
ความรักของข้ามันเห็นแก่ตัว มันต้องการที่จะครอบครองอานนท์ไว้ แล้วตัวข้า จะมีความรักเหมือนพระอานนท์มีได้ไหม ท่านช่วยสอนข้าที ความรัก ที่ไม่เห็นแก่ตัว เหมือนความรักของอานนท์ ที่มีต่อทุกคน เขาว่ากันว่าปีกของพุทธกว้างใหญ่ จนให้ที่พักพิงคนชั้นต่ำอย่างข้าได้ ให้อภัยข้าด้วย ข้าจะขอเดิน บนเส้นทางสู่การละบาป